ษุณีรูปแรกพระนางประชาบดีโคตมีตอบได้อีกนะนางเนี่ย บวชโดยการรับครุธรรม8ประการใครบวชให้ทีนี้ไม่ใช่สงฆ์บวชให้นะ เป็นการบวชนะโดยการรับครุธรรม8ประการ พอรับครุธรรม8ประการ พระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นภิกษุณีเลยส่วนผู้ที่ติดตามนางประชาบดีโคตมีเนี่ย500เนี่ยนางสากิยานี500ก็เลยขอบวชด้วยแต่การบวชของนางสากิยานี500เนี่ยเป็นการบวชโดยภิกษุสงฆ์เพราะตอนนั้นไม่มีภิกษุณีสงฆ์ภิกษุณีมีรูปเดียว ก็คือพระนางประชาบดีโคตมีนั้นยังไม่ได้เป็นสงฆ์นะรูปเดียวเนี่ย หญิงเหล่านั้นก็เลยขออุปสมบทกับสงฆ์ ก็บวชกับภิกษุสงฆ์500รูปและ การบวชโดยการรับครุธรรม8ประการและการบวชด้วยภิกษุสงฆ์จะมีในสมัยที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่เท่านั้น หลังจากนั้นมานะ ไม่มีการบวชโดยสงฆ์ฝ่ายเดียวอีก ไม่มีการบวชด้วยการรับครุธรรม8ประการอีกต่อมาพระองค์ก็ประทานการบวชโดยการบวชแบบ สงฆ์สองฝ่ายสงฆ์สองฝ่ายนี่ก็คือบวชจากภิกษุณีสงฆ์ก่อน ภายหลังก็มาบวชกับภิกษุสงฆ์ ฉะนั้นการบวชเป็นภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ มีประการที่1รับครุธรรม8ประการ ประการที่2บวชจากสงฆ์ฝ่ายเดียวคือภิกษุสงฆ์ประการที่3บวชจากสงฆ์สองฝ่าย บวชจากภิกษุณีสงฆ์ก่อน และบวช ในภิกษุสงฆ์ภายหลัง ซึ่งตัวนี้เราสามารถรู้ได้โยมถ้าหากว่า เราอ่านพระไตรปิฎกในกรรมวาจานี่แหละจะมีการบอกให้ทราบว่าภิกษุณีเนี่ยจะต้องบวชในสงฆ์สองฝ่ายก่อนโดยบวชในฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ ภายหลังก็บวชในภิกษุสงฆ์ นะเพราะว่าใน กรรมวาจาเป็นการบอกให้ทราบนะบวชในภิกษุณีสงฆ์หลังจากนั้นก็เดินทางเข้าไปหาภิกษุสงฆ์แล้วก็ขอบวช ซึ่งในกรรมวาจานะท่านมี คำกล่าวไว้ว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังอิถันนามาอิถันนามายะอุปสัมปทาเปกขาเอกโตอุปสัมปันนาภิกขุณีสังเควิสุทธา อิถันนามาสังฆังอุปสัมปทังยาจติ อิถันนามายะปวัตตินิยาปวัตตินิยาเนี่ยเป็นอุปชายมถ้าเป็นพระภิกษุเรียกว่าอุปชาถ้าเป็นภิกษุณีเรียกว่าปวัตตินี ในข้อความตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าเนี่ยท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าเนี่ย หญิงชื่อนี้หญิงชื่อนี้คือภิกษุณีที่บวชมาชื่ออะไรก็แล้วแต่นะ หญิงชื่อนี้ เป็นอุปสัมปทาเปขาคือเป็นผู้มุ่งอุปสมบทอิฏฐานนามายะของแม่เจ้าชื่อนี้คือของนางปวัตตินีของอุปชาเนี่ยที่เป็นผู้หญิงนะที่เป็นภิกษุณีนะ เอกโตอุปสัมปันนา อุปสมบทจาก สงฆ์ฝ่ายเดียว วิสุทธาบริสุทธิ์แล้วภิกษุณีสังเคในภิกษุณีสงฆ์ หมายความว่า บวชในภิกษุณีสงฆ์ก่อน อิฏฐานามาสังฆังอุปสัมปทังยาจติหญิงชื่อนี้คือภิกษุณีรูปนั้นได้ขออุปสมบทกะสงฆ์คือกับภิกษุสงฆ์โดยมีแม่เจ้าชื่อนี้เป็นปวัตตินียทิสังคัสสะปตะกลังท่าสงฆ์มีความพรั่งพร้อมสังโฆอิฏฐานามังอุปสัมปาเทยะอิฏฐานามายะปวัตตินิยาเอสายติสงฆ์พึงอุปสมบทนางชื่อนี้ภิกษุณีชื่อนี้มีปวัตตินีชื่อนี้นี้เป็นยตินะเป็นการแจ้งให้ทราบฉะนั้นการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เป็นพระภิกษุณีนะจะต้องเป็นไปตามที่พระองค์ประทานอนุญาต เพราะว่าในยุคสมัยนี้ ก็มีพระภิกษุบางรูปบางท่านมีญาติโยมบางคนบางท่านมาบอกว่า ภิกษุณีเนี่ยสามารถบวชได้อ้าวถ้าไม่มีภิกษุณีทำยังไงถ้าอยากโยมอ้อยอยากจะบวชเป็นภิกษุณีไม่มีภิกษุณีไปบวชกับพระสงฆ์ก่อนสมมุติว่าภิกษุณีสัก10รูป ผู้หญิงสัก10รูปสัก10คนนะไปบวชกับพระสงฆ์ให้ครบ10รูปเสร็จแล้วใครจะบวชทีหลังก็ไปบวชกับภิกษุณี ที่10รูปนั่นแหละเสร็จแล้วก็มาบวชกับภิกษุสงฆ์วิธีการอย่างนี้ไม่มี ทำไมจึงไม่มีก็เพราะว่าไม่มีกรรมวาจาที่ให้บวชในภิกษุสงฆ์ก่อน ถ้าหากว่าการบวชด้วยสงฆ์สองฝ่ายพระองค์ตรัสการบวชภิกษุณี สงฆ์เสร็จแล้วมาบวชกับภิกษุสงฆ์ อย่างนี้ก็ได้ตรัสว่าบวชกับภิกษุสงฆ์ก่อนและบวชกับภิกษุณีสงฆ์ก่อนอย่างนี้ก็ได้ วิธีการนี้จะใช้ได้ แต่พระองค์ตรัสว่าการบวชเป็นภิกษุณีนั้นจะต้องบวชในภิกษุณีสงฆ์ก่อนบริสุทธิ์ในภิกษุณีสงฆ์ก่อนภายหลังจึงมาขอบวชกับภิกษุสงฆ์ ฉะนั้นการที่จะมาบวชกับภิกษุสงฆ์ก่อน ภายหลังไปบวชในภิกษุณีสงฆ์เนี่ยอย่างนี้จึงไม่ใช่ฐานะที่จะทำได้ ถึงทำได้ก็ไม่เป็นภิกษุณีเพราะบางรูปบางท่านอาจจะเป็นพระเถระที่มีการศึกษาในเรื่องของพระบาลี เป็นมหาปริญญา อาจจะมีการศึกษาพระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกาเทียบเคียงแต่ในการเทียบเคียงนั้นก็ต้องอิงหลักฐานที่มาที่ไปว่ามีความเป็นไปได้อย่างไร